ช่วงนี้พอหลายคนน่ะอยู่บ้านมากขึ้น ตัวเราเองก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ายังเห็นร้านของเราในบ้านของเขา ดังนั้นหน้าร้านของเราอ่ะต้องออนไลน์ตลอดเวลา สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ ดูเมนูและสั่งอาหารได้ที่โต๊ะเลยนะคะ
โอ้ยแถวเนี้ย ร้านเงียบมากแต่ว่าของพี่ยังดูคึกคืนอยู่เลยนะคะ
อ๋อ มันจะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าเขาสั่งมาจาก คิว อาร์ เมนูของเราอะค่ะ เขาสั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็จะให้เราอะไปส่งวันนี้
สั่งผ่านแอปแล้วก็แบบที่มีไรเดอร์เหรอคะพี่
อ๋อไม่ค่ะ มันเขาจะสั่งผ่าน คิว อาร์ เมนูของเราอะค่ะ
อันไหนเหรอคะ
อ๋อ เอานี่ไงคะ ลองสแกนดูได้นะคะ สแกนดูแล้วก็สั่งผ่านตัวนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อครัวของเราอะเขาจะทำให้
อ๋อโอเคค่ะ
หลายคนนะเขาอยู่บ้านมากขึ้น คือเราอ่ะจะทำยังไงก็ได้ให้คนของเราลูกค้าของเราเนี่ยคือเห็นเมนูของเรา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในบ้านของเขา หรือเขาจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ดังนั้นเนี่ยหน้าร้านของเราอ่ะคือมันจะต้องออนไลน์ตลอด ซึ่งในตัวของ JIT QRMENU เนี่ยได้เข้ามาช่วยร้านอาหารของพี่อ่ะได้เยอะเลย ลดขั้นตอนอ่ะคือในการสื่อสาร และอีกอย่างหนึ่งคือพี่เองเนี่ยสามารถบริหารจัดการระบบหลังบ้านของพี่ก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวของเมนูพิเศษพี่สามารถเพิ่มลงไปในตัวของ JIT QRMENU ได้เลย อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีร้านอาหารเหมือนกับลุงเองเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้หลายๆร้านก็ต้องปรับตัวกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องต้นทุนหรือเรื่องพนักงาน อยากให้ลองใช้ JIT QRMENU ค่ะ เข้ามาช่วยในธุรกิจนะคะ ในยุคออนไลน์ของเรานะคะ คือพี่ว่ามันสะดวกมากจริงๆค่ะ